สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Triple X Men Swing นะฮะ สนับสนุนโดย Golfing Ground Performance Center ครับ และวันนี้อยู่กับโปรเมครับ สวัสดีครับโปรเม
สวัสดีค่ะ
ครับ วันนี้มีวงสวิงของนักเรียนมา analyze ให้เราดู ให้โปรเมแนะนำนิดนึงก่อนว่านักเรียนคนนี้มีปัญหาอะไรครับ
จริงๆน้องคนนี้นะคะอายุ 10 ขวบ
อืม
นะคะชื่อว่าโมจินะคะก็จริงๆเล่นก็ตีพอเริ่มมีระยะแล้ว
ครับ
นะคะแต่ว่า ปัญหาหลักๆของน้องตอนนี้คือตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองอะค่ะ ออกแรงจากช่วงไหน
อืม
ก็วิดีโอนี้นะคะก่อนทำ test กับหลังทำ test
โอเค
จะสังเกตเห็นว่าเขาเริ่มใช้แรงถูก
โอเค
นะคะเพราะฉะนั้นเวลา test เนี่ยเราจะรู้แล้วว่าเขาถนัดขาข้างซ้ายหรือขวาหรือตรงกลาง
โอ้โห
นะคะอันนี้ test มาแล้วสรุปว่าเขาอยู่ตรงกลางเพราะฉะนั้นการออกแรงแต่ละคนซ้ายขวากลางเนี่ยคนละอย่าง
ครับ โอเค
นะคะโอเค
เดี๋ยวเราดูก่อนฝั่งซ้ายฝั่งขวาอันไหน
ฝั่งขวา
ก่อน test
ก่อน test
ฝั่งขวาก่อน
นะคะ
test ครับ
ฝั่งขวานะคะอันที่ไม่มีดาวนะคะก็คืออันนี้นะคะสังเกตจากด้านขวานะคะเดี๋ยวเมย์ขีดเส้นจากตรงนี้นะคะเขา turn ขึ้นไปเนี่ยเดี๋ยวสังเกตนิดนึงตอนเขาถ่ายน้ำหนักไปนะคะจะเห็นนิดนึงว่าปลายเท้าตรงนี้นะคะเขา
เพเยอะขึ้นนิดๆ
เผยอขึ้นนิดๆใช่แปลว่าอย่างด้านนี้ค่ะเขาถ่ายน้ำหนักจากซ้ายมาขวา
ครับ
ประมาณ 85 หรือ 90 ก็คือเยอะไปสำหรับคนที่เป็น
อืม
center
อ๋อ
นะคะทีเนี้ยอย่างด้านนี้นะคะเริ่มปรับโดยการที่เริ่มจากไม่ได้ปรับ setup หรืออะไรแต่ว่าให้เขาเริ่มปรับจากการถ่ายน้ำหนักจากเดิมที่อยู่ขวาด้านนี้นะคะ 85 ให้เหลือแค่ไม่เกิน 80 ก็อยู่ประมาณ 75 นะคะสังเกตว่าพอมัน load ขึ้นมาที่ 85 ค่ะจาก 75 จาก 85 ลดเหลือ 75 สังเกตว่าจากช่วงนี้ค่ะการเกลียวจะเริ่มเห็นแล้วว่า มันไม่เหมือนกัน
อ่า
นะคะทีนี้สิ่งที่มันแตกต่างกันมากก็คือตอน downswing นะคะดูด้านขวานะคะอันแรกด้านนี้เขาจะมีการชิปมาให้ชิดเส้นก่อน
ครับ
แล้วเขาถึงจะค่อยมา release ตอนเข้าลูก
release ตรงนี้อืม
ใช่ซึ่งคนที่เป็น center ไม่จำเป็นที่จะต้องชิปให้ติดเส้น
อืม
center เนี่ยสามารถเริ่มหมุนได้เลย
ครับ
นะคะก็อันนี้เมย์ปรับให้น้องเขารู้สึกว่าหลังจากที่เขา ถ่ายน้ำหนักน้อยลงคราวนี้จากขวากลับมาซ้ายเขาจะทำได้ง่ายขึ้นสังเกตพอถึงเส้นตรงนี้ค่ะ ดูนะตรงนี้ค่ะเขาเริ่ม ออกแรงละ นะคะเทียบกันกับด้านนี้ เห็นไหมว่า motion ของเท้าขวา อันนี้เห็นความแตกต่างไหม
เห็นชัดเลยว่าโอ้โหด้านซ้ายเนี่ยหลังจากปรับแล้วเนี่ยโอ้โหเหมือนกับออกแรงแล้ว
ใช่
อืม
ใช่แล้วก็ speed เพิ่มขึ้น ค่ะเพิ่มขึ้นประมาณ3ไมล์
อือฮึ โอ้โห3 ไมล์ก็ไกลขึ้นเยอะนะ
ใช่ทีนี้ตอนสังเกตตอนเข้า Impact ค่ะอันนี้เห็นชัด
อ่า
นะคะ เนี่ย เห็นแล้วว่าเขาเริ่มด้านขวาตรงนี้ค่ะเขาเริ่มออกแรงถ้ามองจาก down the line ตรงนี้ นี่คนละท่าเลย
โอ้โหชัดเจนนะ
ชัดเจน
ครับ
ใช่นะคะแล้วก็ swing plane คนนี้ดีอยู่แล้วนะคะเป็น inside out นะคะเนี่ยอันนี้เห็นชัดเลยว่าคนละอย่าง นี่นะคะถ้ามองจากด้านหน้าเห็นไหมว่าการส่งไม้ออกไปการ release มันมีผลกับสวิงทั้งหมดเลยเพียงแค่เราปรับการออกแรง
เฮ้ย คือเราปรับการออกแรงนิดนึงนะท่านผู้ชมเห็นไหมฮะแค่การเริ่มจากการ set up นะ
ใช่
ครับแค่ set up แค่เมื่อกี้เนี่ยโปรเมชี้เห็นแล้วแหละว่าน้องโมจิเนี่ยปรับการ set up นิดหน่อยเอง
ใช่คือ set up เนี่ยแทบจะไม่ได้ปรับอะไรแต่ว่าให้เขารู้สึกว่าช่วง
ครับ
backswing ขึ้นไป
น้ำหนัก
ใช่อยู่ที่น้ำหนัก
ครับ
จากเดิมที่เขาถ่ายมาขวาเนี่ย85 ลดลงประมาณ 10
อ่าฮะ
ให้เหลือประมาณ 75 นะคะเขาสามารถที่จะออกแรง
ครับ
คือเหมือนกับว่าใช้สิ่งที่มีอยู่อะได้มากได้ง่ายขึ้นเอาง่ายๆเนี่ยค่ะให้ถ่ายน้ำหนักมาขวาน้อยลงนะคะแล้วก็มันจะสามารถกลับมาซ้ายเนี่ยแล้วก็เพิ่มการ
อือฮึ
rotate ของสะโพกตรงนี้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยสังเกตสะโพกตรงนี้นะคะหมุนรอบไปด้านโน้นแทนที่จะ
อือฮึ
bump เข้ามาชิดเส้นแล้วเขาก็เนี่ยเหยียดหลบขึ้นเข้าไป นะคะต่างมากกับอันนี้คือเหมือนกับว่าอันนี้แค่ขยับมาเฉยๆ
อ่า
ไม่มีอะไรไม่มีเลยไม่มีแรง
ไม่มี ground reaction force ขึ้นอันนี้โอ้โหอันซ้ายเนี่ย
ไม่ใช่ใช่ ใช่
มีแรงที่ส่งมาจากพื้นโอ้โห
เนี่ยเห็นเลยว่าเห็น
เห็นนะ ครับผม
ใช่นะคะอันนี้ก็ถ้าเรารู้แล้วว่าเราเป็นคนที่ออกแรงประมาณไหนนะคะอันนี้เป็นแนวทางในการที่สามารถนำไปฝึกซ้อมแล้วก็พัฒนาสวิงได้มากขึ้น
ได้ครับผมว่าวันนี้นะเคสของน้องโมจินะก็การถ่ายน้ำหนักที่แตกต่างนิดเดียว
นะคะ ใช่ นิดเดียว
นะครับผมก็ทำให้เราเนี่ยสามารถนะครับผมพัฒนาวงสวิงนะครับแล้วก็สามารถทำให้เราตีได้ไกลขึ้นอย่างน้องโมจิเนี่ยโอ้โหพัฒนาวงสวิงแล้วก็สามารถมี club head speed เพิ่มขึ้นประมาณ3ไมล์เลยทีเดียวแค่การถ่ายน้ำหนัก
ใช่ ค่ะ
trick นิดเดียวเองยังไงวันนี้ต้องขอบคุณโปรเมมากๆนะครับสำหรับการ analyze วงสวิงขอบคุณครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Snail สนับสนุนโดย Air Shirt
We challenged our engineers to build an amazing but more affordable iron. And they did it, baby! And now, these outstanding new PXG 0211 irons are available to you. They go further, look PXG sharp, and have a sweet spot the size of Texas. Go to PXG.com or call 1-844-PLAY-PXG today. PXG, nobody makes golf clubs the way we do, period.